แกต้องได้ ก็บอกน้องแกไปสิ ว่าแกก็เป็นหลานคนหนึ่ง นาไร่จะขายจะแบ่งเมื่อไหร่ คนเป็นหลานก็ต้องได้เหมือนกัน ก็นั่นมันนาที่ตาเขาให้เจ้ารุ่ง นาที่พ่อแม่มีเขาก็แบ่งให้เราแล้ว ตอนเราแต่งงานกันนั่นไง ส่วนของตาที่ให้เจ้ารุ่งนั้นมันนอกเหนือจากของพ่อของแม่นะ จะไปเอาได้ยังไง ต้องได้ สมบัติปู่ย่าตายาย ลูกหลานทุกคนก็ต้องได้รับ แกอย่ามาเถียงข้า ถ้าแกไม่ไปพูด ฉันจะไปเอง อ่าไม่ต้อง แกเป็นสะใภ้เดี๋ยวเขาจะว่าเอาได้ เดี๋ยวข้าไปเองแล้วกัน ประสานกับเฉลียวทุ่มเถียงกันด้วยเรื่องสมบัติของน้องชายคนเล็กที่ได้มาจากตา เพราะตารักน้องชายคนเล็กมาก เพราะเป็นหลานคนสุดท้อง จึงแบ่งที่นาไว้ให้ห้าไร่ แต่ก็เป็นที่ลุ่มปลูกข้าวก็ไม่ค่อยได้ดี เจ้าของนาที่ติดกันเลยขอซื้อ ประสานมีพี่น้องทั้งหมดสี่คน แกเป็นคนโต มีน้องสาวอีกสองคน แล้วก็รุ่งคนเล็ก เฉลียวซึ่งเป็นเมียนั้น บ้านอยู่ใกล้ๆบ้านเดิมของรุ่ง รักกันชอบกันกับประสาน แล้วก็แต่งงานกัน มีลูกชายหนึ่งคนกับลูกสาวหนึ่งคน ความที่เฉลียวเป็นคนเค็ม ก็เลยยุยงประสานสามีให้แบ่งเงินที่รุ่งขายนาได้มาให้ประสาน ประสานเป็นคนกลัวเมีย ก็จึงต้องจำใจไปพูดกับน้องชาย เออ รุ่ง พี่เองก็เป็นหลานคนหนึ่งของตาเหมือนกัน พี่ก็ลำบาก ลูกก็กำลังเรียน ขายนาห้าไร่นั่นแล้ว แบ่งเงินให้พี่บ้างไม่ได้หรือ เอาพี่ นานี่ตาเขาให้ฉันโดยเฉพาะนะ ตอนพวกพี่ๆแต่งงาน พ่อแม่ก็แบ่งให้หมดแล้ว อันนี้มันเป็นของฉันต่างหาก ไม่เกี่ยวข้องกับของพ่อแม่ พี่เหลียวขอมาสิเนี่ย เปล่าเปล่าพี่สะใภ้แกเขาไม่ได้พูดอะไรหรอก แต่ตอนนี้พี่ลำบาก นึกว่าช่วยพี่ก็แล้วกันนะ ไอ้ช่วยนะช่วยได้ แต่จะให้ช่วยพี่คนเดียวก็คงจะไม่ได้ พี่สาวอีกสองคนรู้เข้า จะพานเสียใจเอา อืม เอางี้ละกัน ฉันจะแบ่งเงินให้พี่กับพวกพี่ๆอีกสองคนเท่าๆกัน แต่ฉันให้ไม่เยอะนะ ฉันเองก็มีลูกเต้าต้องส่งเสียเหมือนกัน เอาอย่างนั้นก็ได้ ถึงจะน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไร ขอบใจนะน้องรัก พวกพี่สาวทั้งสองคนรู้ข่าวก็มาหารุ่ง แล้วก็ด่าพี่ชายพี่สะใภ้กันใหญ่ แหมอีกเกลือ เกลือในทะเลแห้งจับเป็นก้อนเดียว ยังเค็มสู้อีกคนนี้ไม่ได้เลย เป็นพี่พี่ไม่ยอมหรอก สมบัติส่วนต่างของน้องแท้ๆยังจะมาขอแบ่ง ไม่ต้องมาให้พี่สองคนหรอก ของของเองพี่ก็ไม่ได้อยากได้ ไม่ต้องมาให้ เอาไปเถิดพี่ นึกว่าฉันให้หลานๆก็แล้วกันนะ ไม่งั้นฉันก็ไม่สบายใจหรอก ให้แล้วก็ต้องให้เท่าๆกัน ฉันให้หลานนะพี่นะ พี่สาวทั้งสองคนก็จำใจยอมรับเงินที่น้องชายแบ่งให้ ได้มาแค่นี้เองเหรอตาสาร เอานะ น้องมันก็มีครอบครัวมีลูกมีเต้า นี่มันก็แบ่งให้ครบทุกคน น้องสาวข้าสองคนก็ได้ เชอะไปแบ่งให้มันทำไม น้องสาวแกสองคนน่ะ แทนที่จะให้เราให้หมด เฮ้ย ก็ยังดี ได้มากได้น้อยก็ยังถือว่าได้ โชคดีจริงเว้ย งวดนี้มีเงินทุ่มแล้ว เดี๋ยวข้าจะข้ามไปฝั่งนู้นก่อนนะ จะไปหาหวย เฉลียวเป็นคนขี้เหนียว ทั้งเค็มทั้งงก แต่เรื่องหวยเรื่องตัวเลขการเสี่ยงโชคแล้วถึงไหนถึงกัน ไม่มีเหนียวไม่มีตืด แกไปส่งข้าแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวข้าเสร็จธุระแล้วจะตะโกนเรียก ขืนข้าเอาเรือข้ามไป คนจะข้ามฟากไม่มีเรือเสียโอกาสได้เงินค่าจ้าง บ้านของเฉลียวอยู่ติดแม่น้ำ ฝั่งตรงข้ามคือวัดดังวัดหนึ่ง ซึ่งมีประวัติในหน้าประวัติศาสตร์การรบอยู่ไม่น้อย มีอนุสาวรีย์วีรบุรุษคนสำคัญของชาติตั้งอยู่ คนมาเที่ยวกันมาก ป้าเฉลียวจึงซื้อเรือสำปั้นลำใหญ่ ไว้รับจ้างพาคนข้ามฟากไปวัด เพราะสมัยก่อน สักห้าสิบปีที่แล้วรถรามีน้อย ยิ่งมีงานประจำปีของวัดยิ่งมีคนมาเที่ยวหนาแน่น เฉลียวก็ให้ประสานแจวเรือข้ามฟากส่งคน ปีปีหนึ่งก็ได้เงินมิใช่น้อยเลย พวกลูกๆก็เรียนมัธยมกันหมดทั้งสองคน เฉลียวไม่ใช่คนขยันอะไรเลย ซ้ำจะขี้เกียจด้วยซ้ำไป มีนาไร่ก็ใช้แต่ประสานทำ ตัวเองก็นั่งอยู่บ้าน คอยคิดแต่จะหาตัวเลขเอาไว้แทงหวย นี่ตาสารกลับมาเร็วๆนะ เดี๋ยวข้าจะข้ามฟากไปฝั่งโน้น เขาว่ามีจอมปลวกขึ้นมาใหญ่โตบ้านทิยงอ่ะ แกรีบกลับมานะ ประสานก็รับปากรับคำ เพราะกลัวเมียแล้วก็รักเมียมาก เฉลียวนอกจากจะเค็มขี้เหนียวและยังปากร้ายด้วย ข้างๆบ้านซึ่งเป็นญาติญาติกันนั้นก็มักจะไม่ถูกกัน เหลียว ทำครัวยังไงโยนเศษผักเศษปลาข้ามรั้วมาเนี่ย มันเหม็นมันสกปรกทำไมไม่ใส่รวมกันแล้วก็เอาไปเททิ้งที่อื่นวะ แหม เรื่องแค่นี้ ยังก็เป็นเรื่องคอขาดบาดตายนั่นเองเนี่ย ล้ำนิดล้ำหน่อยจะเป็นไรไป ที่เองหุงข้าวทำกับข้าวควันยังลอยมาเข้าบ้านข้าเลยข้าก็ไม่เคยว่า อ้าว แล้วที่เองหุงข้าวทำกับข้าวควันไฟมันก็ลอยเข้าบ้านข้าเหมือนกันข้าก็ไม่เคยว่าเพราะมันเหตุสุดวิสัย นี่อะไรโยนขยะมาข้างบ้านข้า เศษปลาเวลามันเน่าเหม็นยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้น งั้นข้าจะโยนไปบ้านเองบ้างเองอย่ามาว่าข้าก็แล้วกัน ทั้งซ้ายขวาแกก็ไม่ค่อยถูกกับใครเขาหรอก ทั้งที่เป็นญาติพี่น้องกันทั้งหมด พอถึงฤดูวันเพ็ญเดือนสิบสองก็ถึงงานประจำปี ผู้คนต่างก็หลั่งไหลมาเที่ยวงานปิดทองไหว้พระกันล้นหลาม กิจการเรือแจวข้ามฟากก็ไปได้ดีเลย เพราะคนมากทั้งข้ามฟากไปแล้วก็ข้ามกลับ ได้เงินทั้งขึ้นทั้งล่อง ประสานมีหน้าที่แจวเรือ เฉลียวนั่งอยู่หัวเรือมีหน้าที่เก็บเงิน วันนั้น พวกป้าป้าอาอาของประสาน มาจากอีกหมู่บ้านหนึ่งเดินตัดทุ่งกันมาเพื่อมาเที่ยวงานวัด รวมแล้วก็ประมาณสิบคน พร้อมทั้งลูกหลานด้วย ประสานเห็นเข้าก็ขึ้นจากเรือมาต้อนรับ ป้าอา นั่งพักกันก่อน เดินกันมาไกลคงร้อนกินน้ำกินท่ากันก่อนเร็ว เออแจวเรือข้ามฟากทั้งวันเลยสิ คนมาเที่ยวเยอะดีดีดีได้เงินเยอะดี จ้าป้าฉันคนแจวเมียฉันคนเก็บตังค์ก็พอได้อยู่ ถ้าหมดหน้างานก็เงียบๆหน่อย ดีดีโบราณว่าน้ำขึ้นก็ให้รีบตัก ป้าของประสานพูดคุยกับหลานชาย กินข้าวกินปลากันมาหรือยังล่ะป้าอา ยังไม่ทันที่พวกป้าและอาอาจะพูดขึ้น เฉลียวก็พูดสวนขึ้นมาทันทีว่า แหมพวกป้าพวกอาเขาก็หวังว่าจะมากินข้าวกันที่วัดนั่นแหละมีของขายเยอะแยะก๋วยเตี๋ยวหอยทอดขนม ไอ้ฉันก็ไม่มีเวลาจะหุงข้าวทำกับข้าวเลี้ยงเสียด้วยสิ เดี๋ยวคนเขาก็ให้ข้ามฟากวันนี้ข้าวเที่ยงฉันกับตาสายก็ยังไม่ได้กินเลยจ้ะป้า พวกป้าๆกับอาอาก็ชำเลืองดูตากัน แล้วป้าก็พูดขึ้นว่า เออข้าไม่ได้จะหมายมารบกวนเองหรอก ก็จะไปกินที่วัดนั่นแหละ เออ งั้นพวกเรารีบข้ามฟากไปกันเถอะหิวแล้ว เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแล้งเอา ทั้งหมดก็เดินลงท่าน้ำขึ้นเรือ เฉลียวก็กระซิบกับตาประสานว่า เก็บเงินด้วยล่ะ พวกเขาคนมีตังค์กันทั้งนั้น เรายังไม่รวยเท่าเขาเลย เขาไม่ว่าอะไรเราหรอกลูกหลาน มันจะดีเหรอ นานๆเจอป้าเจออาที บอกให้เก็บก็เก็บเถอะนะ ประสานก็จำต้องยอมทำตามที่เมียพูด พอส่งข้ามฟากเสร็จก็พูดขึ้นกับป้าว่า ทั้งหมดห้าบาทจ้ะป้า อาผู้ชายที่มาด้วยกันทำหน้าขึงขังแล้วก็พูดขึ้นว่า ไอ้สาร พี่ป้านะอานานๆมาที เอ็งเก็บเงินค่าข้ามฟากด้วยหรือวะ เออ อา นี่มันเรือของแม่ยายฉัน ฉันรับจ้างเขาอะ เอานะเงินแค่นี้ คิดว่าให้ลูกหลานมัน แล้วป้าก็ฟักเงินให้ตาสารไปห้าบาท หลังจากนั้นก็เดินขึ้นวัดไป แม่แม่ไอ้สาร พี่ป้านะอานานๆมาที คงกลัวเมียขี้ขึ้นสมอง ตอนเด็กๆก็ไปกินไปนอนอยู่กับพวกเราเป็นเดือนๆ เอ็นดูรักใครมัน ไม่น่าเชื่อว่าโตมา มีลูกมีเมีย มันจะเค็มได้ขนาดนี้ มันก็คงทำตามคำสั่งเมียมันนั่นแหละ หนังเฉลียว มันเค็มเสียยิ่งกว่าใครๆ ไปไป วันนี้เรามาทำบุญปิดทองไหว้พระ อย่าให้เสียอารมณ์กันเลย ป้าคนโตก็พูดกับน้องชาย แล้วก็เดินขึ้นวัดกันไป กิตติศัพท์ความเค็มของเฉลียวเป็นอันรู้กันไปทั่ว ทั้งพี่น้องตัวเอง ทั้งพี่ป้าน้าอาของประสานก็สายหน้ากันไปทั่ว ปีใหม่ทีเทศกาลที เฉลียวไม่เคยให้ของขวัญอะไรใคร สงกรานต์ปีนี้ข้าว่าจะไปหาป้ากับอาสักหน่อย ไปรดน้ำดำหัว พ่อแม่ก็ตายไปหมดแล้ว เหลือแต่ป้ากับอา โอ้ย ไม่ต้องเลยตาสาร ลูกหลานเขาก็มี แกมันแค่หลานนอกไส้ จะไปทำไม ไปทีก็ต้องซื้อผ้าผ่อนไปไหว้ สิ้นเปลืองเปล่าๆ รวยนักหรือยังไง ลูกหลานเขามั่งมีกันทั้งนั้น ไม่ต้องเลย จ้ะ เป็นคำตอบเดียวที่ตาสารพูดกับเมียบังเกิดเกล้า วันเวลาผ่านไป ลูกสาวคนโตจบม หก ก็ทำงานในโรงงานแห่งหนึ่งแถวแถวบ้าน เกิดไปรักชอบพอกับหนุ่มโรงงานเดียวกัน แม่ แฟนหนูเขาจะมาขอหนู แม่กับพ่อว่าไงจ๊ะ คนที่ไหนล่ะลูก ตาสารถามลูกสาว เขาอยู่แถวแถวท้ายคลองนู่นแหละพ่อ มีพี่น้องกันสองคน พ่อแม่เขาเป็นลิเก ก็พอมีนามีไร่ทำอยู่จ้ะ โอ้ย พ่อแม่เต้นกินรำกิน จะมีเงินทองมาขอเองเหรอ เฉลียวพูดกับลูกสาว พาดูถูกแฟนของลูกสาวไปด้วย ตาเขาคนกว้างขวางนะแม่ ก็พอมีสมบัติอยู่บ้าง บ้านช่องก็หลังใหญ่โตนะแม่นะ งั้นก็ให้มาขอ แม่จะเรียกสินสอดให้หนำใจเลยคอยดู เอาแต่พอเหมาะพอควรเถอะ สองคนเขารักกัน อย่าไปเรียกมากมายอะไรเลย บ้านเราก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนักหนา มีนาก็ไม่ได้มากมายซะเมื่อไหร่ แกหุบปากไปเลยตาสาร กว่าจะเลี้ยงจนโตมาขนาดนี้ เปลืองเงินเปลืองทองไปตั้งเท่าไหร่ ไหนจะส่งเสียให้เรียนอีก ใครๆเขาก็เรียกกันแพงๆเท่านั้นแหละ ลูกสาวคนเดียวนะ ไม่ได้มีลูกสาวหลายคน เดี๋ยวข้าจัดการเอง แกไม่ต้องยุ่ง อยู่เฉยๆ เงียบไว้ ตาสารก็ได้แต่นั่งเงียบ ปล่อยให้เมียจัดการไปตามระเบียบ เมื่อถึงวันที่ฝ่ายชายมาสู่ขอลูกสาว ประสานกับเฉลียวก็เตรียมต้อนรับขับสู้ แล้วก็ได้เวลาคุยกัน ลูกชายฉันก็ชอบลูกสาวพี่มานานแล้ว รบเร้าให้ฉันมาสู่ขอให้ จะเรียกสินสอดเท่าไหร่ ก็ว่ามาเถอะจ้ะ พ่อของฝ่ายชายพูดขึ้น เออ เออ เฉลียวหยิกก้นสามีแล้วก็พูดว่า พอดีพี่ประสานเขาพูดไม่ค่อยเก่ง ไม่ถนัดเรื่องนี้ ฉันเป็นแม่ให้ฉันพูดดีกว่าจ้ะ ทั้งพ่อแม่ของฝ่ายชายก็ตกลง ฉันขอเงินสดแสนหนึ่ง ทองสักสิบบาทจ้ะ พ่อกับแม่ของฝ่ายชายตกใจกับราคาสินสอด ฉันว่ามันสูงไปหน่อยนะ บ้านช่องก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมาก หรือมีนาเยอะจ้ะ แม่ฝ่ายชายพูดขึ้น เพราะรู้สึกว่าแม่ของฝ่ายผู้หญิงน่าจะไม่ธรรมดา บ้านฉันน่ะมันไม่ใหญ่โตอะไรหรอก นาไร่ฉันก็พอมี ยี่สิบไร่ ถ้าลูกชายคนเล็กจะแต่งงาน ก็ต้องแบ่งให้สักสิบไร่ บ้านนี้กับนาที่เหลือก็ตกแก่ลูกสาว มันก็ไม่ใช่น้อยนะ ฝ่ายพ่อผู้ชายก็นิ่งเงียบไปเลย ส่วนแม่ผู้ชายเห็นดังนั้นก็คิดในใจว่า ยายนี่น่าจะเค็มไม่ใช่น้อย ต้องเจอกันละ เออ ฉันก็เข้าใจนะว่ามีลูกสาวคนเดียว หัวอกเดียวกัน ฉันก็ลูกสาวหนึ่ง ลูกชายหนึ่ง แต่ถ้าฉันจะแต่งลูกสาว ฉันคงต้องมองดูว่า ผู้ชายกับผู้หญิงเขารักกันด้วยใจ หรือรักกันด้วยเงิน เฉลียวได้ยินดังนั้นก็รู้ว่าแม่ผู้ชายแอบเหน็บให้เขาแล้ว ไอ้รักกันมันก็เรื่องหนึ่งแต่พ่อแม่ทุกคนน่ะเขาก็ต้องคิดถึงค่าเลี้ยงดูด้วยกันทั้งนั้น กว่าจะเลี้ยงมาจนโตขนาดออกเรือนได้ก็ใช้จ่ายไปเยอะนะ แล้วไหนจะจัดงานแต่งงานอีกล่ะข้าวของก็แพงขึ้นทุกวัน ต้องลงทุนเยอะไปหมด เรียกสินสอดเท่านี้ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะจ๊ะ แม่ฝ่ายชายกำลังจะพูดขึ้น พอฝ่ายชายก็พูดแทรกขึ้นว่า อ้าว เป็นอันว่าฉันตกลงตามนั้น เพราะเห็นแก่สองคนที่เขารักกัน แม่ฝ่ายชายนั่งบอกบุญไม่รับเพราะรู้สึกขัดใจมากกับท่าทีของแม่ฝ่ายหญิง กระนั้นก็ต้องทำใจ เพราะสามีตกปากรับคำไปแล้ว เมื่อคุยกันเสร็จเรียบร้อยแม่ฝ่ายชายก็พูดขึ้นมาทันทีว่า งั้นฉันกับสามีขอตัวกลับก่อนนะ เพราะมีธุระจะต้องรีบไปทำ พลางหันหน้ามามองสามี ส่งสายตาให้รู้ อ๋ออ๋อจ้ะ บังเอิญมีธุระสำคัญ เดี๋ยวฉันกลับไปก็จะไปให้พระท่านหาฤกษ์หายามให้นะจ๊ะ และจะส่งข่าวมา อ้าวไม่กินข้าวกินปลากันก่อนเถอะครับ พ่อฝ่ายหญิงถามขึ้นมา ไม่ละจ้ะเก็บไว้กินเถอะจ้ะฉันไม่ค่อยหิว ขอบคุณนะจ๊ะที่อุตส่าห์ทำกับข้าวหุงข้าวไว้เลี้ยง ไว้โอกาสหน้าก็แล้วกันจ้ะ เก็บไว้กินได้อีกหลายมื้อเลยนะจ๊ะน่ะ แม่ผู้ชายตั้งใจเหน็บแนมอีกฝ่าย ก็ใช่สิจ๊ะเงินทองหายากก็ต้องประหยัด แม่ของฝ่ายผู้หญิงก็สวนกลับทันที แล้วพ่อแม่ฝ่ายชายก็เดินลงเรือไป ฉันน่าเจ็บใจนักนะพ่อ ไอ้ลูกชายเรา รักใครชอบใครไม่ชอบ ดันมาชอบสาวบ้านนี้ อีแม่เค็มยังกับเกลือ บาทสลึงไม่ให้กระเด็นหรอกคนประเภทนี้ เอานะ ก็ลูกเราเขารักของเขาทำไงได้ อีกสองเดือนต่อมาก็ถึงงานแต่ง ใกล้วันงานเข้าเฉลียวก็รู้สึกหงุดหงิดเพราะความเค็มไม่ถูกกับใครเลย จึงไม่มีใครที่จะไปไหว้วานมาช่วยทำของทำขนม มีก็แต่ญาติสนิทกันไม่กี่คนก็เลยต้องไปซื้อขนมสำเร็จที่ตลาด โอ้ยทำไมมันแพงแบบนี้ล่ะไหมคะ พวกทองหยอดฝอยทองเนี่ย ไม่แพงหรอกจ้าใครๆเขาก็ขายราคานี้กันทั้งนั้นแหละ ไม่เชื่อก็ไปดูก่อนได้ แม่ค้าก็พูดตรงๆ พูดดีๆ ให้ไปดูร้านอื่นก่อน เพราะไม่รู้ว่าเฉลียวไปดูมาจนทุกร้านแล้ว ฉันขี้เกียจเดินแล้วล่ะ เอาที่นี่แหละ ลดให้ฉันมั่งนะ จะจัดงานแต่งลูกสาว เอา ทำไมไม่ทำกันเองล่ะ ขนมพวกนี้ถ้าทำเองประหยัดไปเกือบครึ่งเลยล่ะ มาซื้อเขาก็ย่อมต้องแพงกว่าเป็นธรรมดา คำพูดของป้าที่ขายขนมจี้ใจดำของเฉลียว เพราะตัวเองไม่ถูกกับใครๆ ก็ไม่รู้ว่าจะวานใครมาทำขนมให้ได้ จะบอกคนแถวอื่นมาช่วยงาน ก็กลัวจะหมดจะเปลือง เพราะจะต้องทำอาหารเลี้ยงมากมาย แล้วก็ต้องจำใจกัดฟันซื้อขนมจากตลาดของป้าที่ว่านั่น ไปแบบราคาแพงหูฉี่ งานแต่งงานก็กระท่อนกระแท่น เพราะคนก็ไม่ค่อยมีจะช่วย จนฝ่ายเจ้าบ่าว ซึ่งมีญาติผู้ใหญ่ พี่ๆน้องๆมากันมากมาย ต่างบ่นกันอุบ ญาติทางเจ้าสาวไปไหนกันหมดวะ น้ำท่าแทบจะไม่มีให้กิน พอแต่งงานเสร็จก็ถึงงานเลี้ยง มีกับข้าวอยู่สามอย่าง อร่อยก็ไม่อร่อย แทบจะกระเดือกไม่ลงคอ ขนมก็ใส่ถ้วยมาอย่างละนิดละหน่อย เหมือนเส้นผี ไม่พอกิน จะขอเพิ่มก็ไม่มี จนแม่เจ้าบ่าว พ่อเจ้าบ่าว ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ฝ่ายเฉลียวก็ไม่รู้สึกสะทกสะท้านอะไรเลย ที่จัดงานแต่งได้อย่างกระท่อนกระแท่นขนาดนั้น ผู้คนนินทาถึงความเค็มความขี้เหนียวกันทั่วทั้งบาง ส่วนประสานผู้พ่อนั้น อายทั้งลูกเขย อายทั้งพ่อดองแม่ดอง ที่เมียตัวเองขี้เหนียวและเค็มเกินไป ตัวลูกสาวเองก็รู้สึกว่าแม่ทำเกินไป โอ๊ย จะมาอายเอ่ยอะไรกัน ดีเสียอีกไม่ว่า เรียกมาแสนหนึ่ง ลงทุนไปแค่สองหมื่นกำไรหน่อๆกล่าวถึงลูกชายคนเล็กของประสานกับเฉลียว จากงานแต่งงานพี่สาว เขาก็เกิดถูกตาต้องใจกับพี่สาวของพี่เขย หาทางคุยกัน คบกัน ฝ่ายผู้หญิงเองก็เกิดความรักขึ้นมา ก็เลยคบหากันแน่นแฟ้นขึ้น โดยที่ไม่มีใครรู้ หลังจากบวชเรียนเสร็จแล้วก็พูดกับพ่อกับแม่ว่า ฉันก็บวชเรียนมาปีหนึ่งแล้ว ฉันก็อยากมีครอบครัวบ้าง แล้วเอ็งไปชอบใครบ้างล่ะ หรือจะให้พ่อแม่หาให้ คือฉันคบกับพี่สาวของพี่เขยฉันนั่นแหละ ตั้งแต่งานแต่งแล้ว แต่ฉันไม่กล้าบอกให้กับพ่อกับแม่รู้ ฉันกลัวพ่อกับแม่จะไม่ถูกใจ ผู้พ่อได้ฟังก็รู้สึกดีใจ เออก็ดีนะลุงนา ที่ได้พี่สาวของพี่เขยเอง สองครอบครัวจะได้แน่นแฟ้นขึ้น ส่วนเฉลียวนั้นพอได้ยินก็รู้สึกใจคอไม่ดี หาเมียที่อื่นบ้างไม่เป็นไงลูกแม่ว่า มีเมียต่างถิ่นบ้างก็ดีนะลูกนา ไม่อะแม่ฉันรักใครรักจริงไม่มีวันที่ฉันจะเปลี่ยนใจไปรักใครหรอกแม่ แม่ไปขอให้ฉันนะนะแม่นะ ไม่ว่าเฉลียวจะพูดอย่างไร ลูกชายก็ยืนยันอย่างเดียวว่าจะแต่งงานกับพี่สาวของพี่เขย เอา เดี๋ยวพ่อจะไปขอให้ไม่ต้องห่วงลูก ประสานตบปากรับคำลูกชายคนโปรด พลางคิดในใจว่างานนี้แหละเฉลียวเอ้ยโดนดีแน่ๆ พอถึงวันไปสู่ขอ ครั้นพอขึ้นถึงบนบ้านของพ่อดองแม่ดอง แม่ดองก็ยิ้มกริ่มมีเลสไน แม่แม่ฉันละดีใจเหลือเกินที่จะได้เป็นทองแผ่นเดียวกันอีก เราสองครอบครัวจะได้แน่นแฟ้นกว่าเก่าอีก <laughs> จ้าจ้า แม่ เออวันนี้ฉันก็จะมาขอลูกสาวแม่ให้ลูกชายคนเล็กฉันนะจ้า แม่แม่เราคนกันเองฉันละดีใจมาหลายวันแล้วที่จะได้แก้มือเอ้ยเอ้ยผิดพูดผิดพูดผิดแก้เผ็ดเอ้ยไม่ใช่จ้ะพอดีกินข้าวมันเผ็ด เอ้ยพูดผิด ฉันน่ะดีใจที่จะได้ดองกันอีกรอบอ่ะจ้า เฉลียวได้ยินก็เหงื่อตกยิ้มเจือนเจือน งานนี้ฉันเป็นธุระเองแม่เฉลียวนั่งเฉยๆเถอะ ประสานพูดกับเมีย เฉลียวนั้นใจคอไม่ดีอยู่แล้วก็เลยนั่งเงียบ ฉันน่ะดีใจมากมายเลยละที่ลูกชายฉันมารักมาชอบกับลูกของพ่อกับแม่ สินสอดเรียกเท่าไหร่ก็พูดมาเลยจ้ะ ฉันอยากให้สองคนแต่งงานกันไวๆใจจะขาดแล้ว แม่ของฝ่ายผู้หญิงก็พูดขึ้นว่า ลูกสาวฉันก็เป็นคนเรียบร้อยบ้านช่องฉันก็ใหญ่โตก็เห็นอยู่อย่างกับศาลาวัด นาไร่ฉันก็มีหลายแปลง ปีปีหนึ่งขายข้าวก็ได้เป็นแสนแสน เอางี้ก็แล้วกัน ขอเงินสดสักสองแสนทองสักยี่สิบบาทแค่นั้นละจ้ะพ่อแม่ เฉลียวได้ยินเข้าก็แทบจะเป็นลม พลางหยิบยาดมมาสูดทียิบ ตกลงตามนั้นแม่ ฉันไม่ต่อรองเลยสักคำ ว่าไงเฉลียว พอประสานหันกลับมาก็พบว่า เฉลียวเมียตัวเองเป็นลมนอนลงบนพื้นเรียบร้อยไปแล้ว ทั้งหมดตกใจเป็นการใหญ่ รีบปฐมพยาบาลกันขนาดหนัก พอกลับถึงบ้านเฉลียวก็อาละวาดประสานผัวตัวเองขนานใหญ่ แกนี่คงเป็นบ้าไปแล้ว เขาเรียกสินสอดตั้งขนาดนั้น แกก็ไม่เคยคิดต่อรองกับเขาเลย แกหยุดพูดเลยนะ ตอนแกเรียกสินสอดเขาล่ะ แกเคยลดลงบ้างไหม ตอนนี้ทีเขาแล้ว แกไม่ต้องบ่น จะเค็มจะเหนียวก็ให้มันอยู่ในขอบเขตบ้าง แต่งานลูกสาวครั้งที่แล้วข้าไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ตรงไหน ทำของเลี้ยงยังกับใส่กระทงเส้นผี ต่อไปนี้แกต้องฟังข้าบ้าง ขืนไม่ฟังโดนดีแน่ๆ ประสานเสียงดังเสียงเข้ม จนเฉลียวไม่กล้าขึ้นเสียง ตั้งแต่อยู่กันมา มีแต่ตัวเองข่มผัว มาวันนี้ประสานเกิดการปฏิวัติขึ้นแล้ว ถึงวันแต่งงาน ฝ่ายเจ้าสาวก็จัดงานให้อย่างใหญ่โต อาหารการกินเพียบพร้อมทุกอย่าง ไม่มีขาดตกบกพร่อง พวกป้าๆและอาอาของประสานก็มาในงานต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า เอ้ยสาร พ่อดองแม่ดองเองนี่ใจปั้มว่ะ ไม่ขี้ตืดขี้เหนียว จัดงานสมเกียรติสมฐานะจริงๆว่ะ ข้าว่าไอ้ค่าสินสอดสองแสนน่ะยังไม่พอเลย เชื่อข้าเถอะ คนมากขนาดนี้ เขาต้องควักเนื้อแน่ๆเลย กำไรกำไรคงไม่มีหรอก จ้าป้า ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ เขาคงรักลูกสาวเขามาก แต่งงานทั้งทีก็ให้สมหน้าสมตา จริงไหมเฉลียว จริง จริงจ้า เฉลียวเอออไปกับสามี งานนี้เฉลียวหุบปากเงียบกริบ ไม่มีปริปากอะไรแม้แต่น้อย แต่ในใจนั้นคิดถึงแต่ค่าสินสอดทองมั่นที่เสียไปด้วยความเสียดายมากๆ พองานแต่งผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่ง พ่อดองแม่ดองก็มาหาที่บ้านประสานกับเฉลียว เชิญเชิญจ้าพ่อกับแม่มายังไงกันเนี่ย ประสานถามพ่อดองแม่ดอง เอาตรงๆเลยนะพ่อ ก็จะเอาสินสอดทองมั่นมาคืนนั่นแหละ เฉลียวได้ยินเข้าก็หูผึ่ง เอามาคืนทำไมกันพ่อ ลูกชายฉันไปขอผู้หญิง ไปขอลูกสาวพ่อ ก็ถูกแล้ว จะคิดค่าสินสอดถูกแพงยังไง ไม่เคยเห็นฝ่ายผู้หญิงเอามาคืนเลย พ่อกับแม่จัดงานใหญ่โต จนเขาลือไปทั่วอำเภอ ว่าจัดงานแต่งลูกสาวได้ใหญ่โตสมเกียรติสมฐานะ ลงทุนไปก็ไม่ใช่น้อย สินสอดที่ให้ไปไม่พอด้วยซ้ำ ฉันรู้ ฉันสองคนดีใจ ที่ลูกสาวได้แต่งงานกับผู้ชายดีๆ แค่นั้นก็พอใจแล้ว เงินทองมันไม่สำคัญหรอก คนน่ะสำคัญที่สุด ถ้าพ่อกับแม่ไม่รับไว้ ฉันก็จะให้ลูกเขยกับลูกสาวเก็บไว้ทำทุนต่อไปก็แล้วกัน แหมดีแท้ ฉันดีใจแทนไอ้หนูลูกชายจริงๆ ที่มีพ่อตาแม่ยายดีขนาดนี้ จริงไหมเฉลียว เฉลียวยิ้มแห้งๆแล้วก็ตอบกลับคำเดียวว่า จริงจ้า